ขอบคุณพี่เอมากนะครับ ที่มาเลือกใช้บริการกับซอแสงมงคลนะครับ
ค่ะ
รู้จักซอแสงมงคลรู้จักน้องมิ้นได้ยังไงครับ
อ๋อก็คือแฟนนะคะออกรถคันแรกกับน้องมิ้น
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็เราก็ คืออยากออกอีกคันหนึ่งให้เป็นเพื่อนกันแล้วก็มาทำมาหากินมาโกยเงินโกยทอง
แล้วก็ถามพี่เอนะครับ การบริการของมิ้นเป็นยังไงครับ
โอเคมากน้องติดต่อติดขัดอะไรน้องช่วยแก้ปัญหาให้
โอเคมาก ครับ
ทุกอย่าง
ครับ พี่เอประกอบอาชีพอะไรครับ ขอประทานโทษ
อ๋อค้าขายค่ะ
ค้าขายครับ รถคันนี้ล่ะจะไปขนเงินขนทองเข้าบ้านให้พี่เอรวยแล้วรวยอีกรวยไม่จบไม่สิ้นเลยนะครับ
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากที่มาเลือกใช้บริการกับซอแสงมงคลนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีลูกค้าหรือเพื่อนฝูงจะซื้อแนะนำให้มิ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ในฐานะเป็นลูกค้าวันนี้มาออกรถผมมีของชำร่วยให้เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นน้ำพริกเฮียซ้งนะครับเป็นน้ำพริกปลาสลิดเรามีไว้แจกเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ได้มีไว้ขายนะฮะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ
ว้าว
ปกปักรักษาให้พี่กับครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้พี่เจริญในหน้าที่การงานรวยแล้วรวยอีกนะครับ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วขอให้พี่ ประสบความสำเร็จและสมหวังทุกอย่างนะครับขอบพระคุณพี่เอมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ